สวัสดีค่ะ นุกนะคะ ยินดีต้อนรับสู่นุก Book Channel ค่ะ วันนี้นะคะนุกก็จะมาพูดเกี่ยวกับ OnlyFans ในมุมมองของนุกนะคะ โดยมาเริ่มกันที่ข้อแรกกันดีกว่านะคะว่า OnlyFans เนี่ยคืออะไรนะคะ OnlyFans นะคะก็คือแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะที่ช่วยเชื่อมโยงนะคะ ระหว่างตัวผู้ใช้งานนะคะกับแฟนคลับของเขานะคะ ให้อยู่รวมกันนะคะ หรือว่าการมี community อะไรเล็กๆ บางอย่างนะคะ อยู่บนแพลตฟอร์มนั้นนะคะ ซึ่งมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า OnlyFans ก็คือเฉพาะแฟนแฟนคลับ คือใน OnlyFans เขาก็ไม่ได้บอกว่า porn แฟน porn อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าทุกคนอ่ะก็จะจัดไปว่าเออ OnlyFans นะคะก็จะต้องมีแบบคอนเทนต์แต่เย่ๆอย่างเดียวนะคะ ซึ่ง OnlyFans นะคะก็เปิดแพลตฟอร์มมาเพื่อให้ครีเอเตอร์หลากหลายครีเอเตอร์นะคะเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ แล้วก็รวบรวมฐานแฟนคลับของเขาในระบบ Subscription ก็คือจ่ายเงินเข้ามาเพื่อที่จะได้เห็นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่คอนเทนต์ในตัว OnlyFans นะคะเขาค่อนข้างเปิดกว้าง ไม่ได้ปิดกั้นคอนเทนต์เกี่ยวกับ สิบแปด บวกนะคะ ก็เลยทำให้ผู้ครีเอเตอร์ สิบแปด บวกนะคะ ก็เลยสนใจเข้ามาอยู่ใน OnlyFans นะคะ เนื่องจาก Subscription ที่แบบว่าค่อนข้างโอเคนะคะ ระบบการจ่ายเงินเอง หรือการสมัครเองที่แบบว่าค่อนข้างง่าย แล้วก็ทั่วถึงคนทั่วโลกนะคะ ก็เลยทำให้ตัวคอนเทนต์ของ OnlyFans สิบแปด บวกนะค่อนข้างจะเยอะกว่า แล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของ OnlyFans เนี่ยมันค่อนข้างจะไปในทางนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้ว OnlyFans เขาก็ค่อนข้างเปิดกว้างนะคะ ให้กับครีเอเตอร์หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสเองเอ่ยคอนเทนต์สอนต่างๆนะคะ รวมไปถึงคอนเทนต์แบบบ้านๆอย่างนุก เองนะคะทำไมนุกต้องทำ OnlyFans นะคะเท้าความก่อนว่าเราอ่ะก็เคยถ่ายงานเซ็กซี่มา แต่ด้วยแพลตฟอร์มต่างๆที่เป็น open platform อ่ะมันไม่ได้ตอบโจทย์กับการลงงานของนุกเท่าไหร่นะเพราะว่าเนื่องด้วยของนุกน่ะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เกรงใจ ผู้ใหญ่แม่เอ่ยอะไรเอ่ยอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนุกก็เลยรู้สึกว่าแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มปกติอ่ะมันไม่ได้เหมาะสมกับการลงรูปที่นุกถ่ายงานมาทำคอนเทนต์มาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า OnlyFans ในสำหรับของนุกอ่ะก็คือมันค่อนข้างตอบโจทย์ ก็เลยเป็นพื้นที่สำหรับแฟนคลับที่ให้เข้าไปเสพผลงานที่ทุกคนยังอยากแบบเห็นอยู่ยังอยากเห็นนุกใส่แบบชุดเซ็กซี่บิกินี่ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ สิ่งที่ได้จาก OnlyFans เลยนะคะ ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีนะคะ ในสำหรับนุกนะคะ ข้อดีเลยก็คือรายได้ค่ะ <laughs> ซึ่งรายได้นะคะก็ถ้าเทียบกับงานประจำเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคเลยค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าเรานะคะสามารถตั้งใจทำงานกับมันมากนะคะ รายได้เราของเราก็จะ stable เหมือนพนักงานประจำเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ได้จาก OnlyFans ในแง่ที่ไม่ดีนะคะ ก็คำครหานะคะที่เราโดนเหมารวมไปว่าเออเราเป็นคนไม่ดีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหมารวมไปว่าเราเป็นคือเออเซ็ก Creator หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามแต่นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าแย่อะไรขนาดนั้น แต่เราแค่รู้สึกว่าคนอื่นก็จะมาลดค่าเรา เราก็ไม่ต้องใส่ใจมันแค่นั้นเราก็จะไม่ถูกลดค่าแล้ว แต่มันก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละที่ได้จากการทำ OnlyFans นะคะ OnlyFans จำเป็นที่จะต้องโป๊ไหมสำหรับนุกนะคะ ก็อย่างที่เขาบอกค่ะเขาเขียนว่า OnlyFans นะคะ ไม่ใช่ Pornhub YouPorn คือเขาก็ไม่ได้บอกอยู่แล้วว่า คือมันจะจำเป็นที่ต้องต้องโป๊อะคือ OnlyFans คือเจ้าของ user นั้นอะเจ้าของ creator นั้นอะเขาก็สามารถแบบ create ได้เลย จะโป๊หรือไม่โป๊ก็เรื่องของเขานะคะสำหรับนุกนะคะก็มี limit ความโป๊ที่ที่เท่านี้นะคะ พอดีพอดีนะคะ ถ้าใครเห็นงานนุกก็อาจจะต้องเอ่อขอโทษด้วยนะคะ ที่บางคนอาจจะโอ๊ยทำไมไม่เห็นหัวเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอออาจจะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างของคนที่ทำ OnlyFans แบบไม่โป๊แต่ว่ามีการเข้าถึงแฟนคลับกลุ่มแฟนคลับของเขาให้ได้รู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นก็คือ Cardi B Cardi B เขาก็ทำเพลงทำ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยก็เขาอ่ะก็ทำ OnlyFans มาเพื่อลงภาพบรรยากาศเบื้องหลัง รูปเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยให้แฟนคลับได้ดูได้ติดตามผลงานกันนะคะ ซึ่ง Cardi B ก็ทำเงินได้หลักแบบร้อยล้านเลยนะร้อยล้านบาทนะ ซึ่งก็แบบว่าเราก็รู้สึกว้าวเหมือนกันนะคะ โดย Cardi B เขาก็ไม่จำเป็นต้องโป๊ไหมคือต่อให้เขาแบบว่าเป็นดาราเป็นภาพลักษณ์ที่ดู porn มากๆอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย จริง ๆ แล้วอ่ะใน OnlyFans อ่ะคือมันไม่จำเป็นต้องโป๊นะเราก็รู้สึกอย่างนั้นนะคะ และใน Only ของนุกนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือคอนเทนต์ของนุกก็จะเป็นสไตล์แบบไลฟ์สไตล์มากกว่านะคะ แล้วก็อาจจะมีการแต่งตัวเซ็กซ์บ้างนะคะ แล้วก็จะมีการพูดคุยกับแฟนคลับนะคะ ทุกวันเลยบอกตรงๆว่าคุยทุกวันคุยเองทุกวันนะคะ แล้วก็ลงรูปเซลฟี่ทำกิจกรรมนู่นนี่นั้นนะคะ นุกก็จะพยายามเข้าไปอัปเดตนะคะ แต่ก็ยังมีงานเซ็กซี่นะคะที่ถ่ายลงเป็นคอนเซปต์นะคะ ลงให้ดูทุกวันทุกอาทิตย์นะคะ เปลี่ยนคอนเซปต์ทุกอาทิตย์นะคะ ก็ยังไงก็ถ้าใครนะคะ อยากจะเข้ามาติดตามนุกนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ OnlyFans ของนุกนะคะ เดี๋ยวหนูจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ดูจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามนะ